ค่ะเด็กๆนักเรียนอนุบาลรุ่งเรืองวัฒนาทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูนงค่ะคุณครูนงจะมาสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เกี่ยวกับ เรื่องของ การเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตประเภทต่างๆ ซึ่งสิ่งมีชีวิตในโลกของเรามีเยอะแยะมากมายเลย มีหลายๆกลุ่ม แต่เราก็จะรวมกลุ่มกันได้ แบ่งกลุ่มใหญ่ๆได้3กลุ่มคือ 1 กลุ่มของพืช 2 กลุ่มของสัตว์ และ 3 กลุ่มสิ่งไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์นะคะ เราก็แบ่งได้3กลุ่ม ทีนี้เราก็มาเรียนรู้กันว่าแต่ละกลุ่มของสัตว์ที่มีเยอะแยะมากมายเขาแบ่งกลุ่มกันได้ มีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไร กลุ่มประเภทที่1คือกลุ่มของพืช พืชก็มีเยอะแยะหลายประเภท มีทั้งพืชน้ำพืชบกไม้ยืนต้นไม้ประดับต่างๆ แต่เราก็ จะเอามารวมกลุ่มเป็นกลุ่มเดียวกันคือกลุ่มของพืช พืชเป็น สิ่งที่มี กลุ่มที่พิเศษก็คือสามารถสร้างอาหารเองได้โดยธรรมชาติโดยไม่ต้อง ไปแย่งชิงกับคนอื่นนะคะ กลุ่มที่2คือกลุ่มของ สัตว์ สัตว์ก็แบ่งได้หลายประเภท สัตว์กินเนื้อ สัตว์กินพืช โครงแบ่งตามโครงสร้างของสัตว์ตามกระดูกสันหลัง ไม่มีกระดูกสันหลัง เราแบ่งได้หลายลักษณะ แต่เราก็เรียนรู้แค่ว่าเราก็แบ่งกลุ่มได้ของกลุ่มสัตว์ในกลุ่มแนวเดียวกันก่อน กลุ่มที่3คือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ คือพวกเชื้อราต่างๆ เชื้อโรค เห็ด เฟิร์น ที่อยู่ขึ้นอยู่ตามธรรมชาติใน อาจจะอยู่ในพวกขนมปัง เศษอาหาร หรือกิน ขอนไม้ผุพังในป่า หรือใบไม้ที่ย่อยสลายตามธรรมชาติ คือพวกนี้จะไป ย่อยสลายซากของสิ่งมีชีวิตอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือกลุ่มของสิ่งที่ไม่มี สิ่งที่มีชีวิตประเภทของกลุ่มไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ สรุปก็คือสิ่งมีชีวิตในโลกเราแบ่งได้อยู่3ชนิดกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือกลุ่มที่1กลุ่มของพืช กลุ่มที่2กลุ่มของสัตว์ กลุ่มที่3กลุ่ม สิ่งไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ ซึ่งเราจะแบ่งแยกย่อยตามโครงสร้างลักษณะต่างๆอีกในบทเรียนรู้ต่อไปสำหรับ บทนี้เราก็ให้เข้าใจถึงเกี่ยวกับการแบ่งลักษณะ ของประเภทของสิ่งมีชีวิตในโลกของเราที่มีเยอะแยะมากมาย เราก็แบ่งได้กลุ่มใหญ่ได้3กลุ่ม ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ มีประโยชน์และก็ มีโทษขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำมาใช้หรือนำมา ประกอบ ในการดำรงชีวิตการ อยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ เราก็จะอยู่รวมกันให้ เกิดประโยชน์ที่สุด แล้วก็นำสิ่งที่เราเรียนรู้สิ่งที่เรา ได้ศึกษามาแล้วก็ จะได้มาดัดแปลงมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา เพื่อให้เกิดประโยชน์ได้คุ้มค่าที่สุด ในบทเรียนนี้ก็จะสรุปได้ ใหญ่ๆให้นักเรียนเข้าใจว่า บทสรุปของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโลกของเราแบ่งได้3กลุ่มคือกลุ่มที่1กลุ่ม สิ่ง มีชีวิตประเภทของพืช2กลุ่มสิ่งมีชีวิตประเภทของสัตว์3กลุ่ม ประเภทสิ่งมีชีวิตกลุ่มที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์นะคะเราก็สามารถแบ่งแยกย่อยออกไปตามลักษณะต่างๆซึ่งคุณครูนงก็ มีใบงานให้นักเรียนได้ นำไปทำ หลังจากที่เราได้ศึกษากันมา ทีนี้นะคะให้นักเรียนแบ่งคุณครูนงมี หัวข้อ ก็คือมีลักษณะของกลุ่มพืชชนิดต่างๆแล้วก็ให้นักเรียน นำ กลุ่มสิ่งมีชีวิตพวกนี้มาลงตามกลุ่มแรกของกลุ่มของพืชกลุ่ม2กลุ่มของสัตว์กลุ่ม3กลุ่มไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์นักเรียนแยกออกมาให้เป็นกลุ่มแล้วก็ ถูกต้องตามความเข้าใจของนักเรียนว่านักเรียนจะแยกแยะได้ถูกต้องไหมแยกกลุ่มประเภทของสิ่งมีชีวิต3กลุ่มได้ถูกต้องไหมสำหรับ การเรียนในรายวิชานี้หัวข้อนี้เราก็คุณครูก็ฝากไว้ให้นักเรียนแค่นี้ค่ะเราพบกันใน หัวข้อใหม่หรือรายวิชาใหม่นะคะ